สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel เอาละค่ะ ชาวมังกรทั้งหลายสำหรับในช่วงตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม ต้องบอกเลยค่ะว่าชะตาชีวิตของคุณยังมีหลายสิ่งหลายอย่างเกื้อหนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ดาวพฤหัสบดีดาวบุญดวงใหญ่นั้นก็ยังส่องแสงมาที่ลัคนาเกิดของคุณไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม และตรงนี้ก็เหมือนกับชาวมังกรนั้นจะยังมีพลังบุญเก่าเนาะที่จะช่วยพยุง ช่วยส่งเสริมและก็คุ้มครองอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าก่อนที่คุณจะได้จบปีนี้ไปนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตก็จะมีความเข้าที่เข้าทางนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน สิ่งใดที่เคยติดขาดค้างคาก็ยังจะคลี่คลายได้อยู่นะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ยังอยู่ในมุมที่ค่อนข้างดี ชาวมังกรจะมีดาวหลายดวงโคจรเป็นลาภเป็นผลในภพลาภะนะคะ ก็ทำให้คุณนั้นมักจะดวงดีมีโชคมีเงินเข้ามา มีโอกาสที่จะได้เจรจาในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ หรือว่าจะมีงานที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณเพิ่มพูนมากกว่าเดิม หรือใครค่ะช่วงนี้นะคะ ถ้าหากคุณอยากจะเคลียร์ปัญหาทางการงานการเงินที่มันค้างท่อค้างคาอยู่ แม่หมอก็แนะนำนะคะว่าคุณควรใช้ช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาในการเข้าเคลียร์และจัดการ ถือว่าถ้าไปขอคำแนะนำคำปรึกษาไปไหว้วานให้ใครช่วยเหลือ มันก็มีแนวโน้มนะคะว่าคุณมักจะได้รับการสนับสนุน หรือสิ่งใดที่มันยังค้างคาอยู่ในใจนะคะ แม่หมอก็อยากให้คุณเร่งสร้างเร่งทำกันนะคะยิ่งรีบทำให้จบได้ก่อน ยี่สิบสอง ธันวาคม คุณก็ยิ่งจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะว่าดาวหลายดวงจะยังสนับสนุนส่งเสริมเต็มที่ ชีวิตจะเบาสบายนะคะ และพอเข้าสู่ช่วงปลายปีนะคะ พออะไรมันเบาลงไปเนาะชาวมังกร เรียกว่าคุณจะได้เฉลิมฉลองปีใหม่ได้ท่องเที่ยวเดินทาง หรือพักผ่อนแบบไม่ต้องคิดมาก ไม่มีงานค้างให้คุณต้องกังวล ไม่มีเรื่องเงินรบกวนหัวสมองกันนะคะส่วนดาวพระเกตุในภพพันธุค่ะ สิ่งนี้ก็ถือว่ายังเน้นย้ำนะ ชาวมังกรว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับ เจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาในบ้าน จะยังปกป้องคุ้มครองนะคะ ให้โชคให้ลาภ ให้เงินแบบฟลุกๆ ใครที่ชีวิตยังติดขาดเงินทองไม่คล่องมือนะคะ อย่าลืมไปทำความสะอาดหิ้งพระ แล้วก็อธิษฐานบอกท่านนะคะ ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะยังเมตตาช่วยเหลือคุณในวันที่ หก ธันวาคมค่ะ ดาวอังคารซึ่งก็เป็นตัวแทนของความขยันขันแข็งจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศ ส่งผลให้ชาวมังกรนะคะ คุณจะเริ่มสโลไลฟ์จะชิลขึ้นนะคะ ความขยันขันแข็งก่อนหน้าที่มีก็ถือว่าจะน้อยลงไปเช่นกัน สำหรับข้อควรระวังนะคะ ดาวอังคารในตำแหน่งนี้จะทำให้เจ้าชะตา มีเกณฑ์จะต้องซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือว่ายวดยานพาหนะรถราต่างๆนะคะ เจ็ด ธันวาคมค่ะดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะจึงเป็นช่วงเวลาที่คำพูดคำจาจะพารวยนะคะจะก่อให้เกิดลาภผลใครที่ทำมาค้าขายช่วงนี้ก็นะว่าลูกค้าจะเข้าหาคุณเป็นช่วงที่เหมาะกับการปิดการขายปิดจ็อบปิดดีลหรือการไปสัมภาษณ์งานนะคะสิบหก ธันวาคมค่ะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูเนาะส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังหรือว่าในช่วงปลายเดือนนะคะชาวมังกรคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะคะอาจจะได้ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็ได้บางคนบางท่านนะคะก็จะได้เดินทางไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมในช่วงสิ้นปีปลายปีแต่ข้อควรระวังก็มีนะคะใครที่จะต้องเดินทางใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ถือว่าคุณจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นเจาะลึกในเรื่องของการเงินและโชคลาภกันก่อนนะคะซึ่งแม่หมอมองว่านะคะดวงการเงินดวงโชคลาภของชาวมังกรนะคะยังอยู่ในจุดที่โดดเด่นมากกว่าใครเนื่องเพราะว่าคุณมีดาวหลายดวงชุมนุมรวมตัวกันอยู่ในภพลาภะรวมไปถึงดาวศุกร์ค่ะซึ่งเป็นดาวตัวแทนของการเงินส่วนดาวพุธนะคะก็จะย้ายเข้ามาเสริมดาวศุกร์ในวันที่เจ็ดธันวาคมหนุนส่งให้การเงินของคุณจะไหลดีเป็นพิเศษนะคะเรียกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากการเจรจาการต่อรองเงินค่าคอมมิชชั่นผลงานเก่าๆที่คุณเคยทำไว้นะคะสิ่งเหล่านี้จะสร้างเงินให้กับคุณได้อีกครั้งบางคนนะคะก็จะมีโอกาสเนาะที่จะได้มองเห็นช่องทางในการสร้างทรัพย์จากเครือข่ายคนรู้จักจากเพื่อนร่วมงานหรือการบอกต่อของลูกค้านะคะกระแสเงินสดในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะคะดาวพฤหัสบดีที่เล็งลัคนาก็ยิ่งจะเสริมค่ะในลักษณะของบุญเก่าที่จะส่งผลไม่ว่าจะเป็นผลกำไรผลตอบแทนเงินปันผลจากสิ่งที่คุณลงมือทำมาตลอดปีหลายท่านก็เรียกว่าจะเห็นตัวเลขที่จับต้องได้นะคะจะมีผลกำไรที่ชัดเจนเงินทองจะหมุนคล่องกว่าปกติหรือถ้าหากคุณมีเรื่องของการลงทุนทำโปรเจกต์ก่อนหน้านี้นะคะจังหวะนี้ก็มีโอกาสจะได้รับดอกผลเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าในด้านที่เจ้าชะตาจะต้องระวังก็มีเช่นกันนะคะช่วงนี้ถือว่าคุณมีเกณฑ์จะเสียเงินซ่อมบ้านซ่อมรถในเรื่องของค่าใช้จ่ายในครอบครัวปรับปรุงที่อยู่อาศัย หรืออาจจะต้องใช้จ่ายเพื่อการเดินทางการดูแลรักษาสุขภาพซึ่งทั้งหมดนี้นะคะคุณก็จะต้องวางแผนบริหารจัดการให้ดีนะคะไม่งั้นในช่วงปลายปีปีใหม่อาจจะช็อตได้เหมือนกันอย่างไรก็ตามแม่หมอมองว่าในช่วงตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบหก ธันวาคมนี่แหละค่ะจะเป็นจังหวะที่เงินหมุนดีที่สุดนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้รับผลประโยชน์ที่รอคอยบางท่านจะได้เงินคืนนะคะหรือได้เงินล่าช้าเงินตกเบิกที่รอมานานจุดเด่นที่สุดในช่วงนี้นะคะก็คือการเคลียร์เงินเก่าให้เสร็จนะคะ ถ้าหากทวงถามได้ก็ต้องทวงถามนะคะ ทักไปถามคนที่หยิบยืมเงินไปนะคะ หรือถ้าจะไปกู้ขอเครดิตสินเชื่อพยายามยื่นเอกสารให้จบนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตโล่งและก็เปิดทางให้คุณได้รับทรัพย์รับปีใหม่แบบไม่ต้องหนักใจนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะชาวมังกรช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้โชคจากเครือข่ายจากคนรู้จักจาก connection ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าคนที่เคยร่วมงานกันมาเรียกว่าสิ่งเหล่านี้จะเข้ามากระตุ้นให้คุณมีรายได้เพิ่มนะคะ บางคนก็ถือว่าจะโดดเด่นเกี่ยวกับของขวัญของฝากนะคะ เช่นลูกน้องบริวารคนรู้จักอาจจะเอากระเช้าปีใหม่มาฝากนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ช่วงนี้ก็พยายามเน้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ขอโอกาสจากวิญญาณบรรพบุรุษ ก็นับว่าคุณนั้นมีโอกาสลุ้นอยู่นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการงานและความสำเร็จสำหรับภาพรวมดวงการงานของชาวมังกรในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวความสำเร็จกับเขาสักทีสิ่งที่คุณมุ่งมั่นทำมาตลอดปีนี้เริ่มจะมีผลตอบแทนมีความคืบหน้านะคะบางคนก็จะได้โบนัสก้อนโตมาเป็นรางวัลอีกต่างหากและสำหรับดาวพฤหัสบดีที่เล็งลัคนาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนั้นก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายค่ะที่คุณจะได้กอบโกยได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายใครที่อยากเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนก็จะต้องใช้โอกาสนี้เข้าไปพูดคุยต่อรองนะคะเพราะยังเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสได้รับคำชมหรือจะได้รับเครดิตจากสิ่งที่ทำมาก่อนหน้าสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะคะจะมีทั้งดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ย้ายไปโคจรร่วมกันในภพวินาศเป็นไปได้เนาะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจะต้องไปเคลียร์สิ่งที่มันค้างคาตัดจบสิ่งที่ไม่ใช่บางคนก็จะต้องเคลียร์งานให้เสร็จเพื่อที่จะได้ให้ช่วงปีใหม่เป็นช่วงที่คุณได้พักผ่อนอย่างจริงจังความสำเร็จในช่วงนี้นะคะถือว่าอาจจะไม่ได้มาจากโชคอย่างเดียวนะคะแต่มันจะมาจากการวางแผนจากการคิดอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็การลงมือทำของเจ้าชะตาผสมผสานต่อเนื่องกันนะคะ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์ค่ะแม่หมอมองว่าช่วงนี้ชาวมังกรก็อยู่ในโหมดนะคะที่จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ลงตัวไม่สามารถเปิดเผยอย่างชัดเจนด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสที่เล็งลัคนานั้นก็จะทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์น่าเข้าหาทำให้คุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจจากงานจากสังคมหรือว่าผ่านเพื่อนแนะนำมาให้แต่ทีนี้ค่ะหลัง ยี่สิบสาม ธันวาคมดาวพฤหัสก็จะย้ายแล้วนะคะมันก็เลยทำให้คนที่ยังโสดความรักของคุณนะคะอาจจะอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ยังไม่พร้อมเปิดตัวนะคะบางคนก็คุยอยู่แต่ไม่เปิดเผยบางทีนะคะคุณก็ไม่ได้อยากให้คนรอบข้างรับรู้นะคะว่าคุณกำลังคบกับใครอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนค่ะ ความรักช่วงนี้ก็ถือว่าจะช่วยสนับสนุนดูแลกันมากกว่าทดสอบกันนะคะ ถือว่าแฟนอยู่ๆก็จะเข้าใจคุณมากขึ้น แม้ว่าจะมีงานที่ต้องเคลียร์มีเรื่องให้คิดเยอะ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็จะไม่ได้ถูกทิ้งไว้นะคะ ดาวพุธในลาภะก็จะทำให้คุณกับแฟนคุยกันรู้เรื่องนะคะ สามารถที่จะตกลงเงื่อนไขสำคัญ เช่นการจัดการเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ พยายามเปิดใจพูดคุยกันด้วยความจริงจัง แต่อย่าเอาอารมณ์นำหน้าเด็ดขาดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นปัญหาที่มีอยู่มันจะซับซ้อนมากไปกว่าเดิมนะคะ สุดท้ายจะเป็นประเด็นของสุขภาพและก็ข้อควรระวังนะคะ เอาละค่ะในช่วงหลังกลางเดือนไปแล้วนะคะ ชาวมังกรคุณจะมีทั้งดาวอาทิตย์และก็ดาวอังคารโคจรร่วมกันในวินาศค่ะ ถือว่าอาจจะส่งผลต่อภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ ช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์จะเจ็บป่วยแบบงงๆนะคะ อยู่ๆก็จะไม่มีแรงเหนื่อยง่าย หรือจะเป็นหวัดง่ายนะคะ นอกจากนี้ตัวของคุณจะต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นการเดินสะดุดการลื่นล้ม หรือถ้าจะต้องใช้รถใช้ถนนช่วงนี้ก็ถือว่าคุณจะต้องขับรถอย่างมีสติ อย่าได้ประมาทเป็นอันขาดนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังแม่หมอมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าพลังงานดีๆจากดวงดาวเนาะจะช่วยให้ทุกคนทุกท่านเห็นเส้นทางของตัวเองชัดเจนมากขึ้น และขอให้คุณจงเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่มีความแข็งแรงมากกว่าเดิม ถ้าหากคุณชอบคลิปในแนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ดีๆในคลิปต่อไป สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ในช่วงครึ่งเดือนนี้ ขอให้จงเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะ ขอให้การงานดีค้าขายปังๆแบบไม่ต้องพยายาม การเงินก็ลื่นไหล มีโชคมีลาภเข้ามาแบบสวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็ขอให้หัวใจของคุณได้รับในสิ่งที่คู่ควร ขอให้ทุกคนทุกท่านร่ำรวยสมหวัง เฮงเฮงปังปังกันนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ